เข้ามาเมื่อไหร่เราต้องเจอเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้หยุดไม่หยุดเลย เรียกว่าไม่หยุดร้านเลยค่ะบางคนเป็นยายก็มีนะ กินตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ป้าสุค่ะ น้ำเก๊กฮวยโบราณท่าน้ำนนท์ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่37คือเวลาเราไปซื้อของเราก็อยากเจอแม่ค้าพูดกับเราดีๆป้าก็เลยต้องปรับปรุงตัวเองมาอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะ บางคนเขามา3คน มีตังคนเดียวอีก2คนป้าก็จะเลี้ยง แจกฟรีอะค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่สนามหลวงค่ะท่านก็จะมาแวะต่อรถที่นี่ ต้องมาทานน้ำทุกวัน ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วค่ะ บางคนไปอยู่ต่างจังหวัดสงกรานต์นี่ก็กลับมาหลายคน อากาศร้อนๆ เชิญมาเที่ยวท่าน้ำนนท์นะคะ แวะมาทานน้ำเก๊กฮวยกับใบบัวบกนะคะ ถ้าทานไม่อิ่มป้าเติมให้ฟรี ถ้าทานที่นี่10 บาท แล้วก็ถ้าเป็นแก้วพลาสติก20 กับ 30ค่ะ